เอาตังค์มาเลยสองร้อย
เอาเท่าไหร่นะ
สองร้อยเอามาเลยก่อน
ตก
เดี๋ยวสนิกเกอร์เขาเอามาให้
อ้าวเดี๋ยวผมจะรู้ได้ไงอะเพราะก
รู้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 ไม่เข้ามาประจำอ่ะ
5 วันได้ไหมห้าวันก่อนได้ไหม
ฮะ
ห้าวันก่อนได้ไหม
อ่าได้ได้
ลองวิ่งก่อนไง
เอาไปเอามาร้อยหนึ่ง
อ่าได้ได้
เอาละ
แล้วเนี่ย
อ่ะ
แล้วก็วันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปคุยป๋าหูผมไม่ค่อยได้ยิน วันวันวันที่ยี่สิบจ่ายสองร้อย
เออ นี่แกเองจ่ายครึ่งวะครึ่งครึ่งวิก
ห้าห้า
เนี่ยสิบยี่สิบสามสิบในลงด้วยนะ
อ่าแล้วไม่มีสติกเกอร์ ยังไม่มีต้องมาอีกรอบหนึ่งหรือว่าไง
ยังครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง
เดี๋ยวเข้ามา
เพราะว่าเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยติ๊กเกอร์ผมสั่งทำอยู่ แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
อ่ะ
ผมจะให้ลองให้วิ่งก่อน แล้วค่อยให้ติ๊กเกอร์
อ่าครับ
เพราะว่าตอนนี้ติ๊กเกอร์ผมหายไปบานเลย
อ้าวเหรอ
แล้วมาเอากันปั๊บแล้วก็หายมาเอากันปุ๊บแล้วก็หาย
มันก็ทำไมไม่หายมันไม่ดีอ่ะลอกก็เออ ติดไปก็
ถ้าเองไม่ต้องลองถ้าเอง
ล้างหน่อยก็หลุดแล้ว
มันไม่ไม่หายมัน
ไม่ไม่วิ่งเองก็ไม่ต้อง
ไม่ผม
หายไม่
จ่าย
ไม่รู้ไง ผมเพิ่งขับ
เออไม่ต้องจ่ายไปเลย
ผมไม่รู้ไงคนไม่เคยขับเนาะไม่
ไม่ต้องจ่ายไม่เป็นไร เออ
อ๋อยังไม่ไม่เคยขับ
ถ้าเองจะวิ่งเองก็จ่าย
ไม่เคยครับ
แต่เมื่อกี้
ถ้าไม่ไม่เคยขับมีที่อยู่ดีแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มีคันหนึ่งอ่ะ
ถ้าไปร่อนตาย
อ๋อ
อ่าเมื่อกี้มีคัน
ไปวิ่งไม่ทันหรอกตรงเนี้ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วไม่ขับรถคันไหนอะไม่เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวไม่มีไม่มีใครรู้เดี๋ยว
ฮะ รู้รู้รู้
เอ
โอ้
นี่
อ
รู้รู้แล้วนี่จะมีก็มี มีนี่อยู่ มีผมอยู่
อ่า
มีพวกเขารู้
ไม่ไม่ต้องรู้หรอกไปกติการู้กติกาแล้วก็รู้ได้
ถ่ายรูปลงในไลน์
ไปจอดหน้าอย่างเดียว
นี่เขาก็ไม่มีสนิกเกอร์นี่ก็เข้าใหม่เนี่ย
ไอพี่เลย
อ๋อ
จอดหน้าต่อท้ายเขาอย่างเดียวเขาก็รู้แล้ว
ครับครับ
จอดหน้าถอยหลังมารับถอยถอยถอยแล้วด้วย
นั่นแล้วไม่ต้องรู้สติ๊กเกอร์หรอก
อ๋อจอดข้างหน้าถอยหลังมา
ไม่ใช่ไปจอดตรงเราไม่ออก ไอ้ที่หาเป็นไรวะเนี่ยมียาไงเส้นมาแบบว่าหาไม่มีอะไรเลย
มันจริงหรือเปล่าเนี่ยนอนนอนนอนเดี๋ยวผมนวดให้คลายเส้นเลยเนาะ
จริงดิ พูดเล่นทำไมเนี่ยก็เลยเหมือนเส้นมันเยอะแบบ
คือก็รอรถไฟอย่างเดียวเลย
อะไรนะ
รอรถไฟลงมาอย่างเดียว
ง่วงไหมเนี่ยกินแล้วง่วงไหมเนี่ย
ตามคิวเลยพี่
อ๋อไม่ง่วงแล้วอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันที่เนี่ย
ครับผม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว นี่ว่าไงไอ้เห็นไม่ที่มึงแล้วอ๋อ
ทอตุทอทหารจตุลาเจ็ดสามห้าสองนะทอทหารจตุลาเจ็ดสามห้าสองขอบคุณนะป๋า เอาคนเนี้ยเหรอดูแลหัวหน้าวินเหรอ
ไปดูแลแล้วตามกติกาเขาอะรู้เลยไม่จะมีนั่นหรอก
ครับครับ
อยู่ได้เชื่อป๋าดิ
ครับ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 
ป๋าดิ
เขา